สวัสดีค่ะ พบกับสื่อการเรียนรู้ของสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เรื่องการใช้งาน CMRU Web OPAC ก่อนอื่นมาทำความรู้จาก CMRU Web OPAC กันก่อนเลยค่ะ CMRU Web OPAC คือ เครื่องมือที่เป็นตัวช่วยและเป็นประโยชน์สำหรับการค้นหาทรัพยากรสารสนเทศที่มีอยู่ในสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทั้งหนังสือ วารสาร บทความวารสาร วิทยานิพนธ์ วิจัย ซีดี และ ดี วี ดี ค่ะ ซึ่งผลการค้นหาผ่านทาง CMRU Web OPAC นั้น จะประกอบไปด้วยข้อมูลของหนังสือ ได้แก่ ชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง ชื่อสำนักพิมพ์ เลขเรียกหนังสือ สถานที่จัดเก็บ ประเภทของทรัพยากร และสถานะใช้งานของหนังสือเล่มที่ต้องการค่ะ CMRU Web OPAC สามารถเข้าได้ทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ ก็สามารถใช้งานได้เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการเข้าใช้งาน CMRU Web OPAC กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดเว็บเบราว์เซอร์ แล้วพิมพ์ว่า opac dot cmru dot ac dot th จากนั้นก็คลิก Enter ค่ะ ก็จะเจอกับหน้าแรกของ CMRU Web OPAC นะคะ โดยหน้าแรกของเราก็จะมีช่อง Book Search นะคะ พอดูตรงช่องสีขาวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะค้นหาจาก keyword ที่เป็นคำสำคัญ หรือเป็น Title ชื่อเรื่อง Author ชื่อผู้แต่ง Subject หัวเรื่อง Publisher สำนักพิมพ์ Journal วารสารนะคะ แล้วก็ Call Number เลขเรียกหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น หรือ ไอ เอส เอส เอ็น นะคะ เป็นเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือและวารสารค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีให้เลือกการค้นหาแบบ A to Z Alphabetically Search นะคะ เหมาะสำหรับการค้นหาที่ต้องการผลลัพธ์แบบเรียงตามลำดับตัวอักษรค่ะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น Advanced Search นะคะ เหมาะสำหรับการค้นหาที่ต้องการผลลัพธ์แบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น พิมพ์คำค้นโดยใช้ตรรกะบูลีนนะคะ and or หรือ not ค่ะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะคะ ที่เราสามารถจำกัดการสืบค้นได้จาก Advanced Search นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการค้นหาแบบ Basic Search ที่อยู่ตรงช่อง Book Search หน้าแรกของ CMRU Web OPAC กันค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้คำค้นเป็นอะไรก็ได้ เราจะใช้คำว่า recycle ละกันนะคะ ก็พิมพ์ลงในช่อง Book Search ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ไอคอนแว่นขยาย หรือว่าจะกด Enter ก็ได้ค่ะ พอกด Enter แล้วนะคะ เราก็จะพบกับผลลัพธ์ของหน้าจอการสืบค้นนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชื่อเรื่องด้วยกันนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ผลลัพธ์ของเราเนี่ยเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถจำกัดการสืบค้นโดยใช้ฟิลเตอร์ด้านซ้ายมือของหน้าจอได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีฟิลเตอร์จำกัดเป็น location นะคะ ก็คือเป็นสถานที่นะคะ แล้วก็มี subject หัวเรื่องนะคะ author ชื่อผู้แต่งนะคะ แล้วก็ year of publication นะคะ ก็คือปีที่เผยแพร่นะคะ แล้วก็ source type เนี่ยก็จะเป็นประเภทของทรัพยากรนะคะ lang เนี่ยก็จะย่อมาจาก language นะคะ ก็จะเป็นภาษาค่ะ call call number นะคะ ก็จะเป็นเลขเรียกหนังสือนะคะ ซึ่งระบบของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นระบบทศนิยม Dewey นะคะ ก็ call number ก็จะขึ้นตรง call number ดี ซี นะคะ ก็จะเป็นเลขที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองจำกัดการสืบค้นโดยจำกัดเป็น source type นะคะ ก็คือเป็น book ละกันค่ะ ถ้าเราคลิกที่ book นะคะ เขาก็จะจำกัดการสืบค้นนะคะ เหลือ สิบเจ็ด ชื่อเรื่องค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ recycle มี keyword ว่า recycle นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือค่ะ สมมุติว่าเราจะจำกัด location ด้วยนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ เช่นเราสมมุติเราเป็นนักศึกษาอาจารย์หรือบุคลากรนะคะ ที่อยู่สำนักที่อยู่ศูนย์แม่ริมนะคะ เราก็สามารถเลือกห้องสมุดศูนย์แม่ริมได้ค่ะ เขาก็จะจำกัดการสืบค้นของเราเรื่อยๆนะคะ เราสามารถดูว่าเราเนี่ยจำกัดการสืบค้นอะไรได้บ้างนะคะ โดยด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยว่า current filter เนี่ยก็คือฟิลเตอร์ปัจจุบันของเราเนี่ยเราจำกัดอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีจำกัดเป็น book นะ เป็นหนังสือนะคะ แล้วก็จำกัด location เป็นห้องสมุดศูนย์แม่ริมค่ะ โอเคค่ะ พอพอเราได้การสืบค้นที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เลือกหนังสือค่ะว่าเราต้องการจะไปหาหนังสือเล่มไหนนะคะในที่นี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกเป็นเล่มแรกเลยแล้วกันเนาะนำสารเคมีมาใช้และรีไซเคิลค่ะ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับรายละเอียดของหนังสือค่ะ ก็จะเป็นชื่อหนังสือนะคะ แล้วก็ชื่อผู้แต่งหัวเรื่อง แล้วก็มี detail นะคะ ก็จะเป็น Publish Publish นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการพิมพ์ ก็คือพิมพ์ที่ไหน แล้วก็สำนักพิมพ์อะไร ปีพิมพ์อะไร แล้วก็มี edition ก็คือเป็นการพิมพ์ครั้งที่เท่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มี detail นะคะ ก็จะเป็นจำนวนหน้านะคะ แล้วก็มีเลข ไอ เอส บี เอ็น จะเป็นเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือแต่ละเล่มนะคะ ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของ location ส่วนนี้สำคัญยังไง ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถ capture หน้าจอเนี่ยเพื่อจะไปค้นหาหนังสือตามชั้นหนังสือของสำนักหอสมุดที่เราได้จำกัดไว้นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะโดย location เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดคือเป็นเลขบาร์โค้ดของหนังสือนะคะ แล้วก็เลขเรียกหนังสือนะคะ ก็จะเป็น หกสี่แปด ดเด็ก สี่สอง นหนูนะคะ collection เนี่ยก็จะบอกว่าอยู่สำนักหอสมุดชั้นอะไร อันนี้เขาบอกว่าอยู่สำนักหอสมุดชั้นสี่นะคะ แล้วก็ copy ก็คือจำนวนจำนวนที่เล่มจำนวนของเล่มนั้นเนี่ยมีกี่เล่มเนี่ยค่ะ แล้วก็ status เนี่ยเขาก็จะบอกว่า available แปลว่าอยู่ที่ชั้นนะคะ ต่อมานะคะ ซึ่งเราเนี่ยดูจำกัดการค้นแล้วว่าสำนักหอสมุดของที่เราต้องการเนี่ยอยู่ศูนย์แม่ริมใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาดูตรงตรง collection นะคะ ที่เป็นส่วนของสำนักหอสมุดศูนย์แม่ริม อ่าเขาก็จะบอกตรง location นะคะว่าเป็นศูนย์แม่ริมสอง ภาษาไทยหมวด ห้าร้อย ถึง เก้าเก้าเก้า นะคะ ภาษาอังกฤษ เก้าเก้าเก้า ถึง เออ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้าเก้า ค่ะ ตรง collection เนี่ยก็จะเป็นเหมือนจะบอกว่าอยู่ที่สำนักหอสมุดศูนย์ไหน แล้วก็อยู่ที่ห้องอะไรนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่เมืองเชียงใหม่ก็จะบอกว่าอยู่ที่ชั้นอะไรนะคะ ในส่วนของ status อะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย status ที่หลักๆเลยที่ควรรู้เนี่ยมีทั้งหมด สาม status ด้วยกันนะคะ ก็คือ available แปลว่า สามารถยืมได้หรือว่าหนังสืออยู่บนชั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียวๆแบบนี้อ่าสามารถสามารถ capture หน้าจอตรงนี้แล้วก็ไปหาที่ชั้นได้เลย ในกรณีที่หาหนังสือไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำชั้นหรือประจำห้องศูนย์แม่ริมได้เลยนะคะ ต่อมา status ที่จะต้องรู้ก็คือ ถ้ามีคำว่า check out แล้ววงเล็บ due due แล้วก็ขึ้นว่า due date ตามด้วยวันที่เดือนแล้วก็พศเนี่ยแปลว่ามีผู้ใช้ยืมอยู่ และเขาเนี่ยก็จะนำมาคืนภายในวันวันที่เท่านั้น อย่างเงี้ยค่ะ เช่น check out due date สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห หก สองห้าหกแปด อ่า หรือ Check out due date เอ่อ สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด ก็จะแปลว่าเขาจะมานำมาคืนภายในวันที่ สิบแปด เมษายนปีนี้แน่ๆนะคะ แล้วก็อีก status หนึ่งนะคะ ก็คือถ้าขึ้นว่า non circulation เนี่ย แปลว่า ไม่อนุญาตให้ยืมออก คุณอาจจะต้องใช้ภายในห้องสมุดเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งาน CMRU Web OPAC ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากมีข้อคำถาม ข้อสงสัย หรือปัญหาการใช้งาน สามารถติดต่อสอบถามมาที่ช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ